โอ้ยใหญ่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 แล้วครับใหญ่แล้ว สวัสดีครับ ลงเลขกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับ เรา จะไปตกปลากันแถว แนว ตะวันออกใต้ของเกาะราชาจังหวัดภูเก็ตนะฮะ ตั้งใจวันนี้เราตั้งใจจะไปหาปลาเก๋ากันนะครับเก๋าลูก เรามาดูกันว่า วันนี้จะเป็นยังไงบ้างครับเรามาติดตามกันอีกทีนะครับ ส่วนสมาชิกเลยครับผมสายวิวครับ นี่สายเบิร์ดคนเดิมนะครับ
มาแล้ว
นี่ โอ้ท่านปลัดนะครับท่านอดีตปลัด ของเทศบาลภูเก็ตนะครับ นี่
วันนี้อากาศดีครับ
อากาศดีนะครับนี่โอ้พี่สกลนะครับ นี่ตั้งใจไปตกปลาเลยครับ
ได้รับเกียรติจากสายวิวขอบคุณสายวิวที่อุตส่าห์พามาตกปลาเก๋าวันนี้
ไม่รู้จะได้ตัวใหญ่อย่างที่ไตคาดหวังไว้หรือเปล่า
ปลาเก๋า โอ้โหเดี๋ยวเราติดตามกันนะครับผมวันนี้รายการ เหยื่อ ร้านท่อครับเบียร์ร้านท่อภูเก็ตนะครับ ตาเบ็ดของฮุกเมกเกอร์ครับเดี๋ยวลองดูครับ
ไม่ใช่ปลาไม่มีแล้วตกก็เป็นแล้ว มีคนตกอีกแล้วเนี่ย ฮะ
นะครับ
เหยื่อตาย หาย
ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ
โอ้ดิ้นแล้วเว้ย มาดิ้นเว้ย ต้มน่าจะเป็นต้ม
เหลือเราคนเดียวแล้ววันนี้
ขึ้นมาแล้วนะครับ
ต้มใหญ่
เก๋าส้มนะครับ เก๋าส้มใหญ่นะครับ โอ้ยอ ยอ เก๋าส้มอีกตัวนะครับ เก๋าส้มผู้นะครับ
ไม่ได้ปลานี่อยู่ตรงไหนนะขนม
น้ำ83 เมตร
ต้องหย่อนเลย
ถึงปุ๊บเอาเลยใช่ไหมครับ
สาวหมุนขึ้นมาอย่างเดียว
หมุนอย่างเดียวครับ น่าจะเป็นอะไรครับพี่สกลครับ
ดอก
ดอกแน่นอนที่เราตามหาดอกนะครับวันนี้ ดอกแดงตัวที่2
น้ำหนักประมาณ4 โล
4 โล เหมือนตาเห็นเลยครับ
เอาคนเดียวทั้ง5 ตัววันนี้
พอได้ออกแรง
ออกแรงครับเดี๋ยวกินสลับเปามาหนึ่งลูก อะไรเอ่ยเก๋าดอกแดง แน่นอนนะครับเก๋าดอกแดงครับ โอ้เหมือนตาเห็นเลยครับใหญ่กว่าเมื่อกี้หน่อยจริงๆด้วย
4 โลครับ4 โล
ง่ายๆนะครับ
ง่ายๆนะครับชัดเจนครับ
แดงโอ้คนตอนนี้
โอ้เดี๋ยวมันอ้าปากรออยู่แล้วครับ
ไหนลองดูหน่อย อีเคจิเมะดูหน่อยครับตัวนี้ ไหนกดเลยกดเป็นเลย ว่าดูจะเป็น เอา โอ้โหฉวยเลยนะครับเมื่อกี้ ใหญ่แล้วครับใหญ่แล้วครับ นี่เลยครับ ร้อยแน่นอนครับตัวนี้ ปุ้งแน่นอนครับ
ของเดิมของเดิม
ไซส์10อีกแล้ว เล็กกว่าเมื่อวานนี่หว่า
ใหญ่เกิน
ลงเองกินเองใช้ได้ใช้ได้
ใหญ่เกิน
ใหญ่อีกแล้วครับเก๋าใหญ่ครับโอ้โห ถ่ายคลิปหน่อยดิเนี่ยฮะเก๋าดอกแดงครับ กินเหยื่อ slow jig ของ CJ นะครับ CJ นะครับ เก๋าดอกแดงไซส์ใหญ่ทะเลภูเก็ตครับผมเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยครับ
โอ้ยครับโอ้สุดยอดนะครับ วิวได้ยินนะวิวได้ยิน
ตรงนี้ไอ้ดอกไซส์ใหญ่กินถล่มทลาย ตรงไหนนะ ในหรือเปล่าในหรือเปล่า แก้มขาวแล้วนะ ไม่ได้ปลาดีมืออยู่ตรงไหนนะขนม
ต้มอีกแล้วครับโอ้ รออยู่คนเดียวเลยวันนี้ โอ้ไซส์สวยอีกแล้ว เก๋าดอกหางซ้อนนะครับ เก๋าส้มบ้านเรานะฮะดอกที่3หรือเปล่าครับ
ใช่จ้ะ
ตานัดอยู่ไหน
หมดแรงครับ วิ่งไม่ออกอะ
ตัวที่3ของเขานะครับวันนี้โอ้โห อัดคนเดียว3ตัวแล้ว ฟังเสียงหอบกันนะครับ
มันจะโผล่แล้ว
มันจะโผล่แล้วครับ
ข้าวดีกว่า
โอ้โห ดอกคู่โอ้โห ดอกแดงคู่นะครับ
โอ้ยไปดิ
โอ้โห
ดอกยอดจริง
มาจน โอ้โห ดอกแดงคู่
ดอก
ไหนมาถือหน่อยถือหน่อย มาถือรอๆนะ
ดอกคู่ อะไรวะ
เก่าดอกแดงคู่นะครับกินจิกนะครับ
กลางหัวพอดีเลย
ยังไม่เข้ายังไม่เข้า กำลังจะเข้า โอ้ยใหญ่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 
ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้วครับใหญ่แล้วครับ ใหญ่แล้วครับไอ้ครับโอ้โห
แล้วเอามาลัด
เผลอไม่ได้เลยโอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่าเพื่อนใหญ่กว่าเพื่อน โอ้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 โห
มา
เอาละครับใหญ่จริงๆครับตัวนี้ ใหญ่แน่นอนครับใหญ่แน่นโอ้ยไม่ขึ้นครับเฮ้ยโอ้
มาลัด
โอ้
ไม่ยืน
โอ้พี่ประหลัดครับยอดเลยใหญ่ไหมครับ ผมบอกฟีลลิ่งนะครับ เอาแล้วครับใหญ่ครับใหญ่ครับ เอาแล้วครับ
มันก็มายืนดีกว่าครับประหลัดเอายืนที่แกหน่อย
โอ้ยกดไม่กดมันกดอยู่มันกดโอ้ยใหญ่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  ใหญ่ใหญ่ใหญ่จริงครับตัวนี้
เอาแล้วครับ เอาขึ้นมา
ใหญ่จริงครับ
ได้มาแล้ว
ได้ครับมาแล้วครับ กดกดกด กดกดกด โอ้ย
โอเคแล้วโอเคแล้ว
โอเคแล้วโอเคแล้ว คลายเบรกนะครับคลายเบรกนะครับ สบายแล้วสบายแล้ว
โอ้ไตวิวนี่แน่นอน
โอเค มาแล้ว ไอวิวแน่นอนเลยหลุดไม้แล้ว
หลุดไป
หลุดไม้
หลุดไม้แล้ว
โอ้แต่นี่สู้เกาตึงอยู่เลยนะ
กินเหลือน้ำนอนกินสายน้ำนอนแล้วนะเมื่อกี้นะ
โอ้ มีน้ำหนักแน่นอนครับตัวนี้
เอาออกครับตัวนี้เขา
ใช่แน่นอนครับ
ไปยืนก็ได้ครับได้แล้วครับ
มา
ประหลัดดีกว่า
ครับ
โอ้แต่
ยอมแล้วนะครับยอมแล้วนะ
ยอมแล้วครับยอมแล้วครับยอมแล้วครับ แบบไม่น่าเชื่อเลยนะเป็นไปนี้
ครับ
นะครับ
เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะ
หลัดมาเพื่อสิ่งนี้ครับ
สิ่งนี้ครับ ยังไม่มานะครับ
หอมนะครับ
เสียงหอบแล้วนะครับ
อุ้ยลงไม่
เห็นเลยเนาะย่อยจริงเลยหามา
นู่นสายพุ่งไปนู่นแล้วว่ะ ลอยหรือเปล่า ถ้าใหญ่ต้องลอยนะครับ ใหญ่ลอยแน่นอนครับลอยครับ ลอยแล้วครับหัวลายเหรออังเกย
ใหญ่
โอ้โห
โอ้
อังเกยใหญ่โอ้โห
อังเกยใหญ่ครับอังเกยครับ
อังเกยโอ้โหใหญ่มากครับตัวนี้
โอ้
นั่นไงทำไมมัน
อังเกยครับโอ้โห
ยังดึง
โอ้ย
อังเกยครับไม่มีปานแล้วครับตัวนี้
ไม่มีปานหายไปแล้วครับอังเกยแก่ครับอังเกยยักษ์ครับโอ้โห
ตัวใหญ่ครับไม่เจอนานแล้วอังเกยใหญ่โอ้โห
อังเกยยักษ์ครับโอ้โหตัวนี้ เกือบ10นะครับ
เกือบ10 โลตัวนี้
เกือบ10 โลนะครับอังเกยยักษ์ตัวนี้โอ้โห
เกย อังเกยครับ
เอาไปแล้วเอา
ไม่เคยเจอตัวขนาดนี้นะครับอังเกยยักษ์ครับ
อังเกย อังเกยแม่งเกือบ10อะใครเนี่ยโอ้
โอ้โห เกือบ10ครับโอ้นี่ครับปลาอังเกยนะครับกระพงเหลืองนะครับปกติ
อะไรเอา gripper ไหม gripper ไปไหนแล้ว gripper
จะมีปลาตัวนี้นะฮะตัวนี้ขนาดใหญ่มากนะครับสีเหลืองหายไปแล้วตอนนี้กลายเป็นสีส้มเลยครับ
โอ้โห โอ้โหใหญ่
โอ้ใหญ่มากนะครับตัวนี้ครับฮะปลาตรงนี้ปกติมีปลาตรงนี้นะฮะหายไปแล้วนะครับ
ครีมดีกว่ามั้ง
เดี๋ยวขอถือกันครับ
ได้อยู่
ครีมดำมัน
ครับ ถือท่านบาลันนะครับกระพงเหลืองอังเกยนะครับ
ต้องคุยอ่ะ ไปโล
ให้โลก็ปล่อยไปเลย ไม่จิกปลามันเหนื่อยจังเลย ดอกแล้ว
สองดอกแล้ว
เอ็ดมา
เอาส้มคู่แล้ว
ดอกแล้ว
แหวส้มคู่แล้ว
เอาส้มคู่
คู่ส้มคู่
ดอก
ส้มคู่แล้ว ตาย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 
แม่จังวะ
โอ้ย
ถ่ายยกหน่อยยกหน่อย
ส้มคู่อีกแล้ว
ตกทีละคู่นะครับ
ไม่ตกทีละตัวครับตกทีละคู่ครับ
เมื่อกี้ดอกคู่นี่เป็นเก๋าส้มคู่นะครับว่าเฮ้ยทำไมมัน ถ่ายรูปกัน
วันนี้วันของหมอนะคะ
ไม่ได้เหรอ ดอกดำแน่เลยนะงั้นนะ ดอกแดงไม่ระเบิด
แต่นี่เหนียวเนี่ยใหญ่อย่างนี้เนี่ย
เหนียวนะ
เหนียวแน่ ส้มอีกแล้วโอ้ยดอกอีกแล้วอะไรวะ
ดอกแล้วเย็ดมาดอกทั้งเพ
ดอกอีกแล้ว โอ้โห5 ดอกแล้วนะครับ โอ้โห คนเดียวครับลูกดอก ตัวที่5ของเขานะครับ ดอกอีกแล้ว
เบาแล้ววันนี้
โอ้โห
เย
กี่ตัวครับ5แล้วครับโอ้โหใหญ่อีกแล้ว
้ ห้าแล้วครับห้า
ใหญ่อีกแล้วเบรกออกฟืดฟืดฟืดเลยนะครับ
พ่อเปรียบไงเขาอยู่หัวเรือไหม
ยอมไม่เห็นสาวอะ
นะ พ่อเปรียบเขาอยู่หัวเรือ
ดอกที่อะไรครับ
6จ้า
ดอกที่6จ้า คนเดียว6ดอก
ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ ตัวนี้อย่างละ8 โล
ซิปไปเลย ไอ้จึงหลับเลยนะ ยิงพอเบรกออกอี
ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับเป็นอะไรครับ
ดอกจ้า
ดอกจ้าลอยยังจ้า
ลอยแล้วครับ
โอ้โห ไอสวยครับ
ง่ายง่าย 5 โล 6 โล
6-7 โลครับ
จะเกี่ยวตรงไหนอะ เกี่ยวค้างก็ได้วิว เกี่ยวค้างก็ได้นั่นแหละ ตกเลย ลองหลุดนะลองขาดนะวิว
ดอกแดงตัวที่ 7 ครับผม
แล้วครับตัวชับชับครับ
ตัวนี้มีไซส์หน่อยนะครับ
ไอ้ยา
เออกำลัง
เลือดเลยตายอ่ะ
เก๋าดอกแดงเหมือนเดิมครับผม
ไปยังชั่วนะได้ออกไป
ถ่ายรูปหน่อยนานๆถ่ายที่เอา
โอ้ตัวนี้ไซส์
ยกหางหน่อยยกหางหน่อย
พอดีเลยนะ
โอ้ เก๋าดอกแดงนะครับ
คนที่ตกปลาเป็นหรือเปล่า
มันกินตัวเล็กอะเมื่อกี้
เมื่อกี้ตัวเล็กกินดึกๆอยู่นั่นนะ ดูดแล้วครับเอาแล้วครับขามือครับขากล้องเลยครับ
หวานร้อยนะมันดูดแล้วนะ
โอ้โห นี่ตามมาซ้ำเหรอครับตัวเล็ก
เฮ้ยหลุดแล้วหยัดไหม
เอาปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
หลุดแล้ว
มัน
ตาม
หลุดแล้ว
ไม่กินเบ็ดนะต้องงัดเอา
มาซ้ำปลาเล็กครับ
งัดในแรง
หลุดแล้วหลุดแล้ว
ตามมาดูดแล้วเดี๋ยว
ปลาเล็กก็หลุดไปแล้ว
นั่นนะดุดอยู่ นั่นนะ
เอาเหลาสองเหลาสามทีนะ
เอาแล้ว 3 ทีครับ
ร้อย
โอ้โห
โอ้ยแม่งหลุดแล้ว
หลุดอีกแล้วปล่อยอีกไงปล่อยอีกไง ปลาเล็กยังอยู่
เหี้ยหลุดแล้วอะไรวะ
มันไม่
ผม
ผมไหม
ส่งเหยื่อก็ส่งเหยื่อหน่อย
3 ทีแล้วนะ
ดีนะครับ ดึกๆอยู่นะครับ
กับไม่กับปฏิข้อปลาลัดแล้วนะ
ไม่เอาแล้ว
ไก่บ้านแล้วไก่บ้านแล้ว
ไม่เอาแล้วเว้ย
ยังตัดได้สักที เอาวิ
ตึงแล้วตึงแล้วเอาอีกครับ
โอ้เอาเหลานะ
4ครับ ติดหรือเปล่าตอนนี้หลุดอีกแล้วปล่อยไไปไหมปล่อยไปไหม
เอาหลุดอีกแล้ว ก็
ปล่อยไปไหม โอ้โหตามซ้ำ4 ทียังไม่ติดนะครับ
โอ้พุดแล้วเมื่อกี้นะ
ดูครับ โอ้มันจะตามมาอีกหรือเปล่า
โอ้เบรกออกพุดเลยอ่ะ โอ้พุดแม่ง ลอกออกแล้ว2 ทีแล้วอ่ะ ปลาน่าจะ แผลเต็มตัวแล้วนี่
โอ้4 ทีนะครับเดี๋ยวลองมาดูเหยื่อกันว่าเป็นยังไงครับ ดูลูกปลาที่ติดนะฮะ
มันจะเละหน้าดูอ่ะ
เละนะครับ
แผลเต็มตัวแล้วดูแล้ว
นะครับเมื่อกี้ ติดปลาเลย โอ้โหนี่นะครับดูเหยื่อที่ปลาตามซ้ำไปนะฮะตายคาที่นะครับ
ขอขาดตาหนึ่งทุกคน
เละตุ้มเป๊ะเลยนะครับ
ขาดตาหนึ่ง
เป็ดขาดไปตาหนึ่งครับ
ขาไปตาเลยเหรอ
นี่ฮะเละทั้งตัวเลยครับ โดนเก๋าใหญ่ น่าจะกินไปทั้งตัวครับ
แต่ขาไปตาหนึ่งเหรอ
โอ้ เละตุ้มเป๊ะเลยครับ ลงเลยวันนี้ปิดทริปหาปลาปีใหม่นะครับนี่อากาศตกเย็นนะครับด้านซ้ายคือเกาะราชาน้อยนะครับผมเราอยู่ด้านตะวันออกของเกาะราชาน้อยกับเกาะ วันนี้ได้ปลาพอสมควรเลยครับพี่กลครับ วันนี้ตกไปกี่ดอกครับผม
6 ดอกครับ
6 ดอกได้
พอประมาณ
จิกเกือบ20 ตัวนะครับวันนี้ นะจิกปลาเยอะนะครับ
อะไรนะ ใช่ใช่ใช่ก็เหนื่อยมากเหนื่อยมากวันนี้
โอ้ย เหนื่อยมากครับผมปลาดีครับปลาดี ข้างหลังนี่
ที่ประหลัดก็หน่วงเคยมาครับวันนี้
กำลังอังเกยใหญ่ครับ ครับเบิร์ดก็
เมื่อก็ดอกใหญ่
ดอกใหญ่ครับ10 กิโลครับโอ้โห มาบรรยากาศพระอาทิตย์ตกภูเก็ตนะครับ อากาศดีเลยครับ เดี๋ยวหลังปีใหม่แล้วมา
เรื่องเราก็สงบ
ทัวร์กันใหม่นะครับ
ดี
ขอบคุณครับถ้าชอบก็กด ไปได้ตาม ข้างล่าง เจอกันนะ